สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จากทางช่อง YouTube ตาชาญบ้านกกอกได้พูดไว้ดังนี้ครับ เรื่องของน้าต่ายนะครับเป็นลูกสาวตาน้าต่ายได้ถ่ายคลิปกับยายสมควรยายสมควร เปลี่ยนนามสกุลตาเห็นหัวข้อแล้วตาก็เลยเข้าไปดูว่ายายสมควรจะเปลี่ยนนามสกุลแต่ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรที่ยายสมควรจะเปลี่ยนนามสกุลปกติแล้ว นามสกุลของตาก็ไม่เพราะเท่านามสกุลของยายนะครับเพราะว่านามสกุลของยาย ม่านละออ แต่ของตาน่ะ นามสกุลหลาโพ แต่ว่าหลาโพเราก็อยู่กันมานานแล้ว ตาก็ตกใจยายจะเปลี่ยนนามสกุลก็เหมือนกับว่ามันจะต้องเปลี่ยนชีวิตใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่หมด เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างใหม่หมด ยายถึงพูดตาก็รู้ แล้วเข้าใจ เข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรครับ ถึงเราจะตกใจเสียใจก็อดทนไป ก็ตอนที่เราเดินออกมาจากบ้านเราก็มาอยู่บ้านลูกสาวที่ชื่อสมพรหลาโพ เราก็ไม่ได้ไปไหน ก็คุยกันให้เข้าใจไม่เป็นไรทีนี้ตาก็ไปกรุงเทพไปพัทยามา ก็ให้กักตัวสามวัน แต่ตาก็อดไม่ได้วันแรกตาก็เข้าไปถามยาย ตาก็เห็นคลิปพาแม่ไปหาหมอ น้าฝนน้าต่ายยายสมควรตาก็เลยเข้าไปหายายถามไถ่เล็กๆน้อยๆตาก็ไม่ได้เข้าไปบ้าน เพราะกักตัว ถ้าหากผ่านไปสามวันเจ็ดวันตาก็คิดว่า จะเข้าไปหายายตาเพิ่งมาเห็นคลิปวันนี้ว่ายายสมควรจะเปลี่ยนนามสกุลแล้วนามสกุลหลาโพไม่เอาแล้วอะไรที่ทำให้เราสบายใจ ตาก็ ไม่ว่านะครับมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด ตามที่ยายเคยร้องขอ ตามาว่าให้ตานั้นไปล้างทะเบียนแต่ตาว่าดูก่อนยายก็เคยขอตาสองครั้ง แต่วันนั้น ตายังไม่ไป ทีนี้ มาได้ยินอีกวันนี้น่ะบอกว่าจะเปลี่ยนนามสกุลความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ของคุณนุ้ย ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พูดยืนยันแล้วว่าจุดที่พบศพน้องบนภูเขาน้องผลไม้ ไม่สามารถเดินไปเองได้ หนึ่ง ถ้ารองเท้า มันขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วน้องเดินเองไปไม่ได้รองเท้ามันไปอยู่ที่บริเวณพบศพได้ยังไง สอง มันมีคนหยิบไปด้วย สาม ทำไมถึงต้องหยิบไป เพราะเด็กมันจะไม่หิ้วรองเท้าไปเอง และมันจะขึ้น เอาไปเองไม่ได้ นอกเสียจากว่าใครเป็นคนพาน้องขึ้นไปข้างบน แล้วเอารองเท้าไปวาง แล้วมันจะไปเข้าล็อก ที่วันนั้นนุ้ยเปิดรายการช่องหัวเขียว ให้ฟังเวลาทุ่มสิบนาที เป็นเพื่อนของนายโมเดส ที่อยู่ข้างบน ตอนที่เขาบอกว่าเจอร่างน้อง คำแรกที่โมเดสถามเพื่อน เจอรองเท้าไหม จิ๊กซอว์ตัวนี้ มันจะใกล้สุดๆแล้วค่ะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ หนึ่ง เด็กไม่ได้เดินขึ้นภูเขา ชันสูตรมาแล้วนะคะ นี่คือการพิสูจน์หลักฐานชี้ชัดมาจากเจ้าหน้าที่สืบสวน แล้วว่าเด็กไม่สามารถเดินไปบนภูเขาได้ เพราะฉะนั้นมันต้องมีคนพาไป วันที่น้องนั่งเล่นเดิน น้องไม่ใส่รองเท้า แล้วใครหยิบรองเท้าน้องไป เวลาทุ่มครึ่ง ตอนที่พบศพน้อง เพื่อนพ่อ เพื่อนโมเดส อยู่ข้างบน โมเดส อยู่ข้างล่างกับหมามี วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม คำแรกที่โมเดส โทรถามเพื่อน ข้างบนเจอรองเท้าไหม มันผิดวิสัยของคนที่เป็นพ่อ ซึ่งกรณีเราไม่เจอลูกสี่วัน คำแรกที่คุณจะถามก็คือ ลูกเป็นยังไงบ้าง เจอเด็กไหม เจอตัวน้องไหม มันต้องถามคำถามนี้ก่อน แต่มันดันหลุดคำนี้ ว่าเจอรองเท้าไหม มันจะเข้าล็อกในสิ่งที่เราสงสัย ถ้าเราเป็นโจร เรามีเวลาอุ้มน้องแค่น้อยนิด เด็กแก๊งจำปาก็อยู่ คนสายไม้ก็อยู่ น้องสอยดาวก็อยู่ ถ้าเราอยู่นานมากกว่านั้น เราจะอุ้มน้องไม่ได้ น้องจะร้อง ถ้าเราเป็นโจร เราจะอุ้มไปเลย เราจะไม่เอารองเท้าไปด้วย จะไม่เอาแมคโครไปด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ น้องเสียชีวิตแบบใดใครทำ เขียนโพสต์นี้เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ เอฟ ซี และช่อง YouTube ฝ่ายลุงพล ไม่มีเจตนาเห็นแย้งท่านใด ขอนำภาพตอนน้องอุ้มหนู เดินขึ้นบันไดบ้าน ส่วนสภาพร่างกายน้องแพทย์บอกว่าไม่มีอาหารในกระเพาะ ร่างกายชักเกร็ง ดวงตาเบิก อาการของคนที่กลัว คนที่ทำร้าย กลัวตาย กลัวความมืดหรือผี บางทีจับไข้หัวโกรน คือผมร่วงแต่ไม่ตาย ส่วนน้องคงตกใจสุดขีดขณะร่างกายอ่อนเพลียจึงช็อกชักเกร็งเสียชีวิตใน สองถึงสาม วินาที มือเท้าจึงกางออกไป ลืมตาค้างตามเส้นเอ็นจึงไม่ใช่อาการขาดอากาศที่ถูกขังในถังหนูเพราะ ถ้าขาดอากาศร่างกายจะอ่อนแรงแล้วหลับตาตายมือเท้าไม่เกร็ง คนจึงนำร่างที่ตายแล้วมาซ่อนในถังหนู การที่น้องตกใจสุดขีดจนชักตายใน สองถึงสาม วินาทีคงเกิดจากน้องงอแงหรือร้องไห้โวยวายและไม่ยอมกิน ขณะอยู่กับคนที่พาตัวไป จึงถูกตวาดด้วยเสียงดังหรือจะทุบตีจนน้องตกใจสุดขีดชักเกร็ง อีกกรณีหนึ่ง คนคุมน้องอาจวิ่งหลบ โดรนหรือเครื่องบินเสียงดัง สะเทือนน่ากลัวบนเขา น้องจึงกลัวและคิดว่าถูกทิ้งจึงตกใจสุดขีดชักเกร็งตายทันที ภาพรอยผื่นแผล แผ่นหลังดูแล้วไม่ใช่แผลที่เกิดขึ้นขณะน้องยังมีชีวิตแต่เป็นแผลที่เกิดหลังการตาย คือเลือดตกในแล้วร่างน้องไม่ใส่เสื้อผ้า จึงถูไถกับกระสอบขณะเคลื่อนย้ายทีนี้ตอนคนนำพา เมื่อยพักวางกระสอบบนพื้นจึงอาจถูกตอไม้เล็กๆทิ่มร่างน้องจนเป็นแผลลึก หลายจุดเป็นแผลที่เกิดขึ้น หลังการตายเลือดตกในแล้วใครกันที่ดูแลขณะน้องตกใจสุดขีด มีสองแห่งคือคนที่บ้านมะนาวกับคนที่กกอกซึ่งไม่ใช่พ่อแม่น้องเพราะไม่ได้อยู่ตอนนั้น ส่วน คำใช้หนี้บนตัวน้อง น่าจะเขียนจริงไม่ใช่สร้างเรื่องเบี่ยงเบน เพื่อเตือนไม่ให้เอาเรื่อง คล้ายโทรเตือนอย่าทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ ทำโดยคนเดียวกันโพสต์ สารภาพของพ่อคงรับแทนคนอื่น ทุกคนในครอบครัวรู้เรื่องดีว่าใครทำอะไรตรงไหน รายละเอียดต่างๆจะค่อยๆคลี่คลายหลังวันที่แปดมีนาคมนี้ซึ่งไม่ใช่ลุงสวัสดีครับวีระหลงสมบุญความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนที่ใส่ร้ายลุงพล ผมว่าเขาต้องเจอวิบากกรรมอีกไม่นานนัก เมื่อเขาบอกว่าลุงพลเมื่อรู้ว่าน้องหายไม่ได้บอกว่าน้องตายนี่ คำว่าน้องหาย ไม่มีใครคิดทางลบไปมากกว่าว่าจะมีคนอุ้มไปลักพาตัวไป จะไปเรียกค่าไถ่กักขังหน่วงเหนี่ยว ไม่มีใครคิดหรอกครับในเวลานั้นเพราะว่า มันยังไม่ถึงครึ่งวันเลย หายตอน แต่ก่อนแปดโมง ลุงพลรู้หรือว่ามีคนรู้ก็ค่อยๆรู้กันไปเรื่อยๆตามลำดับในการแจ้งเตือน แล้วลุงพลกับคนที่อยู่สวนยางก็กลับมาปกติ เวลาเหล่านั้น ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าจะมีการลักพาตัวเด็ก ไปอยู่ที่ไหนไม่มีใครคิดลบ บางทีน่ะอาจจะบอกว่าเดี๋ยวก็เจอ ใครจะไปรู้ว่าเป็นศพเลย ในที่สุดก็คือเสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตแล้วบุคคลที่เราว่าเนี่ย เขากลับไม่ได้ งอมืองอเท้า อย่างที่คนคนหนึ่งมาพูดย้อนหลังไปด่าไปว่าเขาแทนที่ จะช่วยหาเด็ก ไม่ได้รู้สึกตกใจยังไปซื้อข้าวมากินไปซื้อปลาเผา ขนมครกมากินแต่ดูสิครับที่เขาจะพาไปพิสูจน์ทางนิติ เวชจะไปสองที่คือโรงพยาบาล สรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีผลออกมามันก็มีปัญ ปัญหามีคำถามเพื่อความสบายใจก็ไปที่โรงพยาบาลตำรวจ มันก็เป็นไปตาม ที่มีเสียง ตอนหมอที่ตอนนั้น ยังแสดง ตัวว่ารักลุงพล ว่าลุงพลดีที่สุดเท่าที่มีมาบริสุทธิ์ผุดผ่องหมอเคยเอาภาพคลิปเสียงมาเปิดแล้ว เสียงนั้นทุกคนต่างมองว่าเป็นเสียงของพนักงานของรัฐอยู่ในตำแหน่งหนึ่ง รองรองกำนันหรือเรียกว่าผู้ใหญ่ เสียงพูดนั้นก็ยืนยันให้เครดิต ลุงพลว่านี่แหละวิ่งไปวิ่งมาบางคนบอก ไม่ใช่แต่พอภาพนี้ยืนยันวิดีโอจากจักรีจากปู่มุนี นี่คิด ลุงพลคนที่วิ่งทุกอย่างไม่แปลกใจที่ลุงพลพูดว่ามีแต่เขานี่แหละ พาตำรวจไปดูจุดต่างๆ วิ่งหาหลักฐาน อำนวยความสะดวกให้พนักงานสอบสวนคนร้ายกลายเป็นคนที่วิ่งหาหลักฐาน คุณจะให้คนทั้งโลกเชื่อว่านี่คือคนร้ายได้ไง